You take me back, you show me you're the only one. Really the way you got me, I've got to run. You still alive, I'm never gonna take your feeling which.
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ หรือแปลที่ความหมายว่าสวัสดีเองนะ ตอนนี้นะครับอยู่กับผมท่านในรายการ Creeper คุงทีวีเกมกับผมในบอสเองนะครับ มาวันนี้นะครับ อ่า มื้อเช้านะครับ อ่า น่าจะตอนบ่ายๆมากกว่านะ มีเอ่อ ไอเอ่อ YouTube ไอ ดี หนึ่งนะครับ บอกว่าให้ผมเล่นเอ่อหมดคู่รักนะฮะ ก็โอเคครับไหนๆมันก็กำลังจะหมดแล้วนะ ก็ เล่นมันสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยว เชิญเอ่อผู้แขกผู้มีเกียรติก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าใครจะมานะ อืม คือสงสัยนะ คือชื่อผมนี่มันแบบ ไก่กาขนาดนั้นได้เลยนะฮะ คือ <laughs> นึกว่ายศไก่เหรอ เพราะว่าไม่มีคนตอบรับคำเชิญรอยนะฮะ เซ็งนะฮะ มีแค่เนี้ย <laughs> มีแค่เนี้ย โอ้อะไรวะ อ้าวมาเจ้ ไงเจอ อี เอ็กซ์ นะฮะ โชหลา เล่นไหมเอ่ยนะฮะ เล่นไหม ผมว่าผมตัดก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะเป็นการนะ เล่นด้วยกันนะครับ นั่นก็ออก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหาห้องก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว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  ทำไมมันเป็นตัว เดี๋ยวนะ ทำไมมันเป็นด่านนี้ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย งงว่ะ คือ คือ เดี๋ยวนะ มันต้องเป็นด่านหมาป่าดิ แล้วทำไมมันเป็นด่าน เอ่อ ไอ้แมลง สีเขียวน่ารักน่ารักของเราได้เนี่ย นี่แปลกแล้ว แปลกแปลกแปลก หรือว่ามันสุ่มด่านเหรอ คือไม่รู้นะ นึกว่าด่านนี้เขาเอาทิ้งไปแล้วนะครับ เฮ้ย จริงดิ มันมี มันสุ่มแรนดอมด่านสองด่านนี้เอง โอ้ นี่ความรู้ใหม่ในการลงคู่รักนะฮะ ไอ้นุ้มมันทำไมจะวิ่งไวไปไหนวะ คนหลบไปแล้ว สุดยอดจริงครับ สุดยอด ความรู้ใหม่นะฮะ <laughs> ครับนะ เรามาพูดดีกว่านะนี่พูดไปเล่นไปนะครับ ช่วงนี้สบายเนี่ย เพราะว่า ด่านคู่รักมันมอนก็กากๆเนี่ยฮะ มัน มันจะพิเศษก็ตรงที่ว่ามันยิงแล้ว มันกัดเราเลือดเราลดนะฮะ เออ มันก็ใช่ดิ กัดมันก็ต้องเลือดลดอยู่แล้ว พูดผิดตรงไหนวะ นะครับ โอ้โห แม่งสปีดเท่าไหร่เนี่ย คือไม่ได้ ไม่ได้เติมเลยตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ คือช่วงนี้ไม่ได้เติมเลยล่ะ ไปสู่ความเบื้องว้างอันไกลโพ้น โอเค ผมชอบเอ่อแบบ ช็อตกันนะ เสียงแบบ เนี่ย เสียงเพราะดีนะ เออ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะเจ็บตานะ คลิปหน้าสงสัยน่าจะเป็นไม่วันพฤหัสก็วันศุกร์นะ เพราะว่า ผมต้องไปจัดซุ้มให้มหกนะครับ อ่า เขาจะจบแล้วนะฮะ เขาจะเรียนจบแล้วนะครับ เราเลยต้อง อันนี้สักหน่อยให้เขานะฮะ ทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ มันเป็นซุ้มถ่ายรูปเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ มันปัดฉิมนะ มันปัดฉิมเนี่ย พวกผมต้องไปทำอ่ะ เฮ้ย มันวาร์ปกันอย่างนี้เลยเหรอ มันไม่ มันไม่จอดำก่อนเหรอ แต่ว่าทำไมมอนมันน้อยจัง โอ้โห มอนน้อยแต่เลือดแม่งก็เจอ เอ้ย แต่มันก็จมแรง เฮ้ย แต่ก่อนนี้แม่งโคตรเยอะเลยนะเว้ย แล้วตอนนี้มันอะไรเนี่ย มันไก่กาขนาดนี้เลยเหรอ คือแต่ก่อนนี้ ระดับคนดูนะ คนดูคลิปแรกๆของการลงคู่รักผมนะฮะ แม่ เออ มัมมี่นี่โคตรเยอะนะฮะ ฟาโรห์นะ เยอะมากนะ ตอนนี้มันรู้สึกว่าจะโดนปรับลดลงเหรอ โอเค <laughs> วันดีแดงแล้ว โอเค นะครับ แย่งกันคิวครับ แย่งกันคิว นิสัยที่ดีคือการแย่งครับ พลัง อี เอ็กซ์ ประสาน ตาย <laughs> ไม่ ไม่ได้ง้อสับไวนะ อ่า เปลี่ยนกระสุนไวครับ พูดผิดครับนะครับ ผมไม่มีเปลี่ยนกระสุนไวนะ เนี่ย มัน <laughs> มันเดินมันวาร์ปไปเหรอ โอ้ ไอ้นี่เด้อ ค่าไต อี เอ็กซ์ พี ไม่ก็ดรอปเหรอ ความรู้ใหม่ อื้อหือ เต็มเต็มหน้า ไม่เป็นไร กูทนได้ ไม่เอา ไม่เอา กูจะลงขึ้นไปข้างบนเนี่ย เชื่อกันยิงดีสุดครับ เชื่อนะฮะ เล่นถ้า ถ้ามันเป็นด่านนี้เนี่ย ผมว่าช่วยกันยิงดีสุดครับ เพราะว่าถ้ามี โห แต่ละคนนี่มี มี อี เอ็กซ์ นะ แล้วก็ มอน มอน มอนน้อยลงเนี่ย ผมว่าไหวว่ะ แบบสบายๆเลยล่ะ ปกติมันก็ไหวอยู่แล้วเนี่ย แต่มาเจอแบบนี้ก็สบายกว่าเดิมนะแบบ monster แม่งโคตรน้อยอ่ะ ปกตินี่กองเป็นจุ่มกลุ่ม <laughs> จุ่มกลุ่มเลย เนี่ยต้องขออภัยหลุดภาษาอีสานนะ อาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ผมใส่ว่าไอ้ ไอ้สโลแกน ปิดคลิปนี่ มันน่าจะมีแล้วล่ะ เฮ้ยผมมาแล้ว โอ้โห เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ด มา ไม่มันติดสโลวะ อ๋อ โดนโดนโดน ตายตายตายเรียบร้อยฮะ ไม่ถึงห้านาทีครับสี่นาทีสามสิบวิครับจบครับ โอ้โหดีดีดีที่ไม่ใช่วาร์ป ที่ไม่ใช่วาร์ปไปเลยเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เนี่ย กลับสู่ห้องเดิมๆนะฮะว้าวนะฮะสิบนาทีครับ แช่น้ำแร่นะฮะ ตั้งสิบนาทีเลยนะครับ สิบนาทีคูณสองร้อยเท่าไหร่วะ หกร้อยหกร้อยคูณสองร้อยแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเลย อะไรวะ หกร้อยโอเค หกร้อยคูณสองร้อยนะฮะ เอ่อแสนสองครับจริงเนี่ยเดี๋ยวมาดูดีกว่าเนี่ยว่าเราจะได้แสนสองจริงหรือเปล่านะครับ นะ เพราะฉะนั้นก็ ไปดูตอนเนี่ย สรุปคะแนนดีกว่านะฮะตับไปเลยเย่ คลิปสั้นหน่อยต้องขออภัยเนี่ย <laughs> โอ้โหนะฮะจบไปแล้วนะครับ แสนสองจริงด้วยนะฮะ เป๊ะ นะฮะก็ ออกเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่า ไม่ไหวนะฮะตาไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> คือแสบตานะฮะ ได้เวลาต้องพักแล้วล่ะฮะก็ช่วงนี้จ้องได้ไม่เกินสามชั่วโมงนะฮะ คือเอาง่ายๆเลยฮะไม่เกินสี่สิบนาทีฮะ โคตรแสบตาเลย นะฮะแบบแสบจริงนะคือ น่าจะถึงช่วงเอ่อ พักผ่อนระยะยาวนะฮะอันนี้พูดจริงนะ คือมันก็แสบตาแบบไม่ใช่แสบตาธรรมดานะแบบโคตรแสบเนี่ย ซึ่งถ้าคนเล่นคอมบ่อยๆนะฮะและนานๆนะฮะ ถ้าไม่มีแว่นตาหรืออะไรกรองแสงนะมันจะเป็นเหมือนผมเลยนะ คืออีโคตรแสบตาน่ะโอ้โห นะแต่ยังไงก็ ผ่านไปแล้วได้นะฮะ สบายมากคือสิบนาทีนะ อี เอ็กซ์ นะฮะ เกร็ดความรู้นิดนึงนะครับผมบอกอีกรอบหนึ่งนะไม่รู้ว่ารอบที่แล้วผมบอกหรือเปล่านะฮะ คือถ้าคุณเล่น อี เอ็กซ์ นะฮะ อ่าถ้าเป็นถ้ามีเพื่อนนะมีตัวละครผู้หญิงนะครับก็ อย่าอย่าเพิ่งไปถูกเอ่อสารเขียวนะ <laughs> ผมก็เรียกว่าสารเขียวก็แล้วกันนะครับนะให้เราเอ่อ พยายามหลบนะฮะเพราะว่า ดูจากสภาพบอสนะฮะเมื่อกี้นะครับแต่ เป็น ห้องบอสเมื่อกี้เป็นเวอร์ชันเก่านะครับอ่า monster ค่อนข้างน้อยนะครับผมว่าขึ้นไปช่วยกันยืนน่าจะไวกว่านะส่วนด่านหมาป่านะฮะก็ รอไปกลางห้องแล้วครับเป็นอมตะดีกว่านะครับเพราะว่าไอเนี้ยแม่งโหดว่ะ คือมันวิ่งตามมันวิ่งไล่ฆ่าเลยนะฮะไม่ค่อยคุ้มกับการเสียชุบที่เยอะนะฮะ <laughs> ก็นะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ <laughs> เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็แค่มาวอร์มก่อนเออ ไอ้ปืนเนี่ยมันจะหมดนะ <laughs> ดีอีกหกเอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเหลือหกชั่วโมงวะ คือ ผมเช็คบ่ายสามมันก็บอกว่าหกชั่วโมงนะ ไอ้ยา งงเลยนะผม ผมนึกว่ามันหมดสามทุ่มนะ คือ กูเติมเงินตอนเออเที่ยงคืนเหรอ ไม่นะ ไม่เคยเติมเกินนะ อะไรวะเนี่ย งง <laughs> ว่างงเว้ย รู้สึกว่าจะนอกเรื่องมาไกลแล้วฮะ ก็นะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดู เอ่อ ที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคนที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ อาจฟังไม่รู้เรื่องต้องขออภัย เพราะฉะนั้น ขอตัวก่อนครับ บ๊ายบายฮะ เย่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  <laughs> บ๊ายบายครับ